ข้อใดเป็นประโยคซ้อนกอไก่
คนขึ้นมอเตอร์ไซค์
มอไซค์ เชื่อเรื่องของการสุ่มปะเดาสุ่มอะ
ขอไข่อะยังไงก็ต้องขอไข่
ไม่ให้เฮียขอแม่มนุน
สวัสดีครับพวกเรา The Madmobb นะครับผม
ไอ้ยา
แล้วมันก็ใส่ร้าย หาว่าฉันเป็นนู่นเป็นนี่
เชี่ย พี่มากมายแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วมันก็ใส่ร้าย
นี่กูมีมุกป่ะมึงเคยนี่ป่ะเวลานักบอลอะนักบอลเวลาเขาคุยกันเขาปิดปากใช่ป่ะมันจะอ่านปากไม่ออกอะห้องตาย ห้องตายอ่านออกป่ะไม่ออกใช่ป่ะเฮ้ยเฮียสุดยอดอะกูอย่างจีเนียสอะ
ไม่ออก แต่รู้เรื่องนะ
เอ้ยไม่รู้ดิฝรั่งเดี๋ยวกล้องอ่านปากออกไงห้องตายเหรอห้องตาย
ไม่รู้เรื่องอ่านไม่รู้เรื่อง
กูเห็นนักบอลแม่งพูดอย่างนี้ทุกคนเลย
วันนี้เราจะมา เล่นไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตอบคำถาม
ตอบคำถามของเด็กมัธยม
เป็น ใช่
ปีที่
ปีที่แล้ว
นี่แล้วปีนี้เอามาไม่ทันเขาสอบไปหมดแล้ว มีคำถามหลายๆวิชารวมกันมา
เป็นวิชาหลักที่เขาเรียนกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นวิทย์คณิตสังคมภาษาไทย
ใช่
และภาษาอังกฤษ
ใช่ก็คือมีคำถาม10คำถามใครตอบได้มากสุดเนี่ยก็จะได้ก็ถือว่ารอดไปแต่ถ้าใครตอบได้น้อยที่สุดเนี่ย
นี่กูไม่อะไรวะ อ่ะ โดนครูตี
ก็จะโดนครูตี
เพราะว่าสอบตก
ใช่ ใช้อะไรตีอะ
ตบพีอะไรนะ
ไม้หน้าสามไง
ตีหน้ามึงอะ
คมแฝก
ทัดดอกไม้
โกยที่โกย
ชี้เหี้ยเลย
ไม้กวาด
ที่โกย
ไม้แขวนเสื้อดีกว่า
ไม่ของเสื้อตีอะไรตีตูด
ไม้แขวนเสื้อ ตีตูดตีมือตีมือตีตูดอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวก็ส้มน่าจะเป็นคนถามแหละ
โอเค แล้วเขียวอะ
ก็เขียวอ่ะมันสู้กับแดงเว้ยไอ้แดงมันเป็นนักสู้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์
แดงไหม แดง
โอเค
โอเคครับ
ก็เท่ากับเล่นกัน3คน
เล่น3คนใช่เล่น3คนก็ถ้าใคร
ครับ ถ้าใคร
น้อยสุดคะแนนน้อยสุดใครตีอ่ะ
กู
ครูตีไง
ทุกทีเลย
ครูตีไง
ก็โดนครูตี
มึงเป็นครูเหรอ
ไม่ใครเป็นคนที่ได้น้อยสุดอ่ะก็ให้คนที่ได้มากอ่ะ
ตี
ตีสองก็โดน2คนตีอ่ะ
ใช่ก็คือน้อยสุดโดน2คนตีไปเลยโอเค
ใช่
ไป
งั้นก็
ตาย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 
ไปกัน
ไปกันเลย
กราฟของสมการในข้อใดขนานกับกราฟเส้นตรง 3x บวก y เท่ากับ6
อะไรวะ
ฮะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เจ้าเสื้อเรื่องพญานาควะ
มึงเชื่อเรื่องของการสุ่มปะเดาสุ่มอะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยแต่กูมีช้อยให้
ไหนมึงบอกปากกาแดง
อันนี้คือคำถามของใครเขาแบบชั้นไหนเรียน
อันนี้ม.3
กูเรียน
กูเรียนอย่างนี้มาปะเนี่ยกูจำไม่ได้แล้วอะ
กูเรียนมาทำไมดีวะ
กราฟของกรรมการอ้าวเฮีย
กรรมการเหี้ยอะไรล่ะ
กราฟของสมการในข้อใด ขนานกับกราฟเส้นตรงคืออย่างนี้มันไม่ต้องมีแบบเป็นรูปให้เราเหรอวะมันเป็นหนีเลยเหรอ
ไม่มีดิถ้ามีมันก็ต้องมีให้มาแล้ว
มึงก็ต้องวาดเองไง
นี่เท่ากับ6เสร็จปุ๊บ6 6บอกว่าเฮ้ยมันเยอะไปว่ะเฮ้ยขอลดเหลือ5ได้ไหม เป็น ขอใคร
มึงพูดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอบขอใคร
กูตอบคอควาย
ไม่ได้ดูเหี้ย
เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ไม่ได้ดูโจทย์ด้วยเหี้ยไม่ได้ดูเหี้ยเลย
มึงตอบ
ไม่
โคตรมั่วเลยสัตว์
มึงตอบอะไรนะมึงตอบอะไรนะ
คอควาย
มึงตอบอะไร
ขอไข่
กูตอบงองูอ่ะ
ไหนไหนดูโชว์กระดาษดิคิดแหละ
เนี่ย
อะไรวะน่ะ
มึงแม่งไม่มีหลักการกูไงหลักการชนะ
หมีนี่ไง
เอาเลยนะ
ต้องเป็นกูอยู่แล้ว กูว่ากู
กอไก่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เย้
ผิดหมดเลยอ๋อไอ้ที่ห้ามบอกว่าไอ้ที่มันเยอะไปอีกลดเหลือสี่ได้ไหมไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่มีใคร
แต่บอมตอบใกล้เคียงสุดนะเว้ย
เออกูตอบขอไข่อ่ะมันใกล้ๆกับกอไก่อ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ใช่ใช่ใช่
ข้อสอง
ข้อสองฟังให้ดีนะ
อืม
300บวก285บวก 123
เมาแย่เลย 285
หนึ่งนะ300บอกเท่าไหร่นะ
เอาใหม่300บวก 285บวก1234บวก2บวก888บวก99เท่ากับเท่าไหร่
มา ตอบเลยเฮีย
15 15
ตอบเลยตอบเลย
1,578
1,500เฮียอะไรมานี่ก็1,200แล้วไอ้สัตว์นี่ก็1,200แล้วเนี่ย
อันนี้มันง่ายเกินแป๊บนึง
ให้เวลาคิด1 นาทีไหมล่ะ
บวกครับ
มึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้เฮียเขามีเครื่องคิดเลขมึงไม่คิดอ่ะ
เออว่ะ
เออไอ้เฮีย 10บวก2 บวก
ใคร กด
ไม่มี
มึงกด
ร้อยบวก5บวก2 2บวก8บวกนี่ตอบเลย2808
ตอบ 2808
เออ ต้องไปแปดง่ายจะตายเฮีย
เอ อยากตรงไหนอ่ะในโลกนี้มันมีเครื่องคิดเลข
เออ ใช่แต่โลกนี้ไม่น่ามีคนอย่างมึงเลยอะไอ้เหี้ย
808
ข้อที่หนึ่งกูยกให้ฟรีเลยอะ
เออได้คำตอบได้คะแนนแล้ว
ข้อสามเว้ย
สาเหตุที่อาณาจักรศรีวิชัยเสื่อมอำนาจจากคาบสมุทรมาลายูน่าจะเกิดจากปัจจัยใด
ปัจจัยสี่
อะไรน้ำอากาศดีที่ดินอะไรเนี่ยใช่ปะ
ดินน้ำลมไฟอ่ะ
แล้วนึงนะขอดูคำถามหน่อย
อาณาจักรโรมันล่มสลายด้วยอาณาจักรจีน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
สาเหตุที่อาณาจักรศรีวิชัยเสื่อมอำนาจจากคาบสมุทรมาลายูน่าจะเกิดจากปัจจัยใดอ่ะกอไก่นะกษัตริย์ลังกายกกองทัพเรือเข้ามาตี
ก็ได้
อืม
อ่ะ ข้อขอไข่
เป็นไปได้
ข้อขอไข่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหว
ไม่ฟังอันอื่นก่อนเลยอันนี้ก็เป็นไปได้
อันนี้ก็
เออ
มึงจะมีอะไรวะ
อ่าคอควายคอควายจีนส่งเรือออกมาค้าขายเองโดยตรง
อ๋ออากงรถสำเภามากาม่านะ
เออเมื่อก่อนมีแต่เสื้อผืนหมอนใบไอ้เหี้ย
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ซื้อใหม่เป็นฟูกนอนสบายเลย
พ่อเป็นฝรั่งแม่เป็นมังคุด
กูเข็นขายไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
งองูไม่อาจแข่งอำนาจกับอาณาจักรที่เกิดภายใน
เออว่ะอันนี้ก็อาจเป็นไปได้นะ
เฮ้ย มึงตอบหมดเลยเหรอ
กูตอบ
ไม่ที่ถามไปอะมึงจำกันสักข้อไหม
ไม่ได้อะ
ที่เอาเล็งไว้อะ เล็งกอไก่ไว้ดูเป็นไปได้
เออกูเรียนกอไก่ไว้ เออแผ่นดินไหวไม่น่า
แผ่นดินไหวดูไม่น่าจะเสื่อม
เออ
เขาเรียกว่าไงนะเสื่อม
ไม่น่าจะอาณาจักรแตกอะตอบกอไก่แล้วกัน
อาณาจักรแตกตอบกอไก่ ไป
กูชอบโลสำเภาคือตอบควาย
เอาจริงวะเราไม่มีความรู้จริงๆเลย
เออเราไม่รู้เราเคยเรียนหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยกูเลื่อนขั้นขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้จริงๆอ่ะ เออ นี่ไงตอนครูเรียนไม่ตั้งใจเฮีย
มึงตั้งเหรอไอ้สัตว์มึงก็อยู่เหมือนกูเนี่ย
เฮ้ย ข้อสี่ถูก
จริงเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แม่งถูกด้วยความแบบเขาชอบโรส
ความ
เออ
สำเภา
รู้
เขาแค่ชอบรถสำเภาอ่ะไอ้เหี้ยแค่นั้นเองอ่ะ
ความรู้ทั่วไปอ่ะมันต้อง
ความรู้ท่วมหัว
ข้อสี่ตอบว่าอะไร
จมน้ำตายเลยนะเว้ย
เมื่อ กี้คอควายมันว่าอะไร
ลืมไปแล้วไอ้เหี้ย
โจทย์ว่าไงดีกว่าไอ้สัตว์
เออ
ข้อสี่ คำซ้ำในข้อใดมีความหมายจางลง
จางลง
จางจางลงอ่ะ
จางแบบ
อืม
อืมจางๆ
จางๆ
จางจางอ่ะกอไก่ดำ
อ่ะ
อืม
ขอไข่ดำดำ
อืม
คอควายดำดำ
ยางดำยางดำ
ดำดำ
งององูดำดำดำ
ฮะใครแม่งเป็นคนคิดโจทย์ที่นี้ขึ้นมาวะ
คือ ดำดำดำ
ดำดำ
ดำดำ
กอไก่ดำ
ดำดำ
ขอไข่ดำดำ
ดำดำ
คอควายดำดำ
ขอควาย
งองูดำดำดำ
จางสุดก็ต้องเป็นกอไก่ดิก็มันดำดำน้อยสุดอะนอกนั้นมันดำดำ
ไม่แต่นี่สีดำ
ก็นั่นแหละก็เขาบอกจางจางลงไง
ดำดำกูว่าขอไข่ว่ะ
ว่ากอไก่เหมือนเดิม ในหลักการที่เราทำ
ความรู้ล้วนๆเลยเนี่ย
ข้อสอบอะถ้าเราตอบกอไก่หมดอะมันก็ต้องมีสักข้อที่เราถูกเว้ยเนี่ยจริงๆกูพูดเลยกูเคยทำมาก่อน
เหมือน นี่คุณเล็กด้วยคุณเล็กเป็นคนคุมสอบด้วย
ที่คุณเรียกมึงไปคุย
หน้าตาก็ดีนะไม่น่าทำตัวอย่างนี้เลย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูก็ลอกคอควายปึ๊ดลงมาเลย
มีช้อยอะไรบ้างอะ
โอ
มีกอไก่ถึงงองูอะ
้กอไก่งองูไง
ดำ
ดำดำ
ดำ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 แล้วก็ด
ดำดำไม่ใช่
ดำดำ
ำดำ
ดำไปไอ้เหี้ย
อ๋อ
ดำดำดำอ่ะ
งั้นกูตอบกอไก่แล้วกัน
ดำดำดำละไม่ได้นุ่งผ้าเฮ้
กูลอกกูอะ
เมื่อกี้เอ็มตอบอะไรนะ
ขอไข่
มึงตอบอะไร
เอ็มขอไข่บอมอ่ะ
กอไก่
กอไก่
กอไก่กูเฉลยนะ
ขอไข่
ตอบขอไข่
ไอ้เหี้ยกูโดนตีแน่เลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ยกูต้องจริงจังละ
อ๋อ
สองคะแนนแล้วกูอ่ะเมื่อจะรอดแล้วล่ะกูอ่ะ
ไม่แน่หรอกเผื่อกูชนะอีกรอบอีกข้อหนึ่งพวกมึงก็สองเท่ากันหมดเลยด้วย
เออว่ะ
ตี
ข้อห้า May the force be with you แปลว่าอะไร
อุ๊ยภาษาอังกฤษชอบ
อุ้ยง่ายไอ้เหี้ยนี่เลยสุขสันต์วันเกิด
เดี๋ยวมี choice มี choice กอไก่ขอพลังจงอยู่กับตัวเจ้า ขอไข่บางทีพลังแห่งผึ้งอาจอยู่กับคุณ
เฮ้ย
เฮ้ย
คอควายแรงแห่งพฤษภาจะอยู่กับคุณ
รถเมย์
อะไรมันก็เป็นน้องเมย์
ไม่ได้มันรถเมย์
กระดาษไม่พอว่ะที่ต้องเขียนเพิ่มแล้ว
รถเมย์
เขียนกระดาษฟอนแปลว่าฐานทัพ
พอแปลว่าอะไรนะ
ที่มึงคิดมาของปีศาจ
รถเมย์ของฐานทัพ
เออว่าหนึ่งข้ามาประกอบคำดี
บีแปลว่าพึ่งพึ่งเฮ้ยมีเขาพึ่งด้วย
ว่า เออเฮ้ยมันกูละ วิ
วิ
กลับ
กลับเออ
กลับ
รถเมย์กับฐาน
คุณ
รถเมย์ของพึ่งกับฐานพึ่ง
รถเมล์ของคุณเพิ่งกลับฐาน
เออไอ้เหี้ยตอบเลย
ไอ้สัตว์
ขอไข่
รู้แล้ว เอ้าไอ้เหี้ยมันไม่มีนี่หว่าอันนี้กูคิดเองอ่ะ
หมีขอไข่
ขอไข่ว่าอะไร
พึ่งมีพึ่งขอไข่มีพึ่ง
บอกว่าบางทีพลังแห่งผึ้งอาจอยู่กับคุณ <laughs> มึงแม่งแหวกไปแล้วอะมึงเป็นงองูไหมอันนั้นอะ
แล้วข้อคอควายคืออะไรนะคอควายคืออะไรนะ
แรงแห่งพฤษภาจะอยู่กับคุณ
ไอ้เหี้ย
กูตอบกอไก่
กูตอบกอไก่
เกี่ยวเฮียอะไรตั้งนาน
คิดตั้งนานไอ้สัตว์ โคตรฉีกเลยเฮียเฮ้ย
ข้อหก
ฉีกจัด
อันนี้ต่ออันนี้จะเป็นเติมคำนะ
จ้ะ
น้ำท่วมทุ่ง
แบบคำใช่ป่ะใช่ป่ะ
ผักบุ้งไฟแดง
พ่อ มึงตาย
แม่มึงสีสัตว์ เฮีย
ข้อกอไก่
พอจริง
มีให้เลือก กูมีให้เลือก
อย่างชอบเลยกูชอบตรงนี้ให้เลือกเลย
กอไก่ผักบุ้งไฟแดง
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กูตอบมากูหิวข้าวตอนเนี้ย
อร่อยเลยอร่อยเลย
ขอไข่ผักบุ้งหลงเหลง
ไอ้เหี้ยกูต่อเมื่อกี้ดีกว่า
คอควายให้รีบตัก
เฮ้ย
เอ้ยก็ได้นะ
เออว่ะ
งองูผักตบดังเพี้ย
น้ำท่วมทุ่ง ให้รีบตักเนี่ยเหรอ
รอถุงยังชีพ
ไอ้เหี้ย เกลียดมันไหวเหี้ยกูอยากหันไปมองแม่ง กูตอบขอไข่
ตอบขอไข่อะ
อ๋อ
ขอไข่อ่ะยังไงก็ต้องขอไข่
ไม่ให้เหี้ยขอแม่มนุ่น
โมโหอะไรวะไอ้เหี้ย
อ่า
ขอไข่ครับ
ถูกต้องเลยจ้า
วู้
กูได้ 8 คะแนนแล้วเว้ย
มี สามแล้ว
ข้อเจ็ดฟังดีๆนะ <coughs> วงเล็บนะในอันนี้ในวงเล็บนะ
อืม
2.355หาร 0.5
เดี๋ยวนะสองนะสองจุดเหรอ
สอง
2.355
โอ้ทศนิยมอะนะ
อ่า
หาร 0.5
อ่า
อันนี้ในวงเล็บนะ
อ่า
ปิด
โอ้โห
วงเล็บนะ
โหเหี้ย
วงเล็บเดียวก็คิดไม่ออกแล้วแม่คุณ
บวก
บวกไหมล่ะไอ้เหี้ยตอนเนี้ยบวกกับกูไหมนะ
3เศษ2ส่วน5
โอ้โหมีคำถาม
กูพูดถูกปะวะ
เศษเขียนยังไงวะ
ไม่กูเขียนโจทย์ถูกปะเนี่ยอ่ะดูดิ
ไหนอะ
ถ้ากูตดจะได้ยินปะ
อ่ะ
ตีน
นี่
เออค่อยๆตด
ไม่ช่วยอะไรกูเลย
ต้องทำในวงเล็บก่อน
ได้กลิ่นเหม็นๆนะบอกนะตดกู
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เราไม่ตั้งใจเอง
acting
แอคเหี้ยอะไรเหม็นจริงไอ้สัตว์แล้ว3 เศษ 2 ส่วน 5แม่งคือเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
ใช่
กูตอบขอไข่
คอควาย
กูตอบคอควาย
ตอบคอควาย
ข้อเจ็ดเฉลยคือขอควาย
เอ
ถามว่าคิดยังไงกูก็ไม่รู้ข้อแปด
ไม่รู้
ข้อใดเป็นประโยคซ้อน กอไก่
คนขึ้นมอเตอร์ไซค์
มอไซค์ ชอบไอ้เหี้ยจริงนะมีคนคิดงี้กูให้คนตอบนี่กูให้เต็มมันเลยกูชอบกูอาจารย์กูให้เต็มมันน่ะ
กอไก่แมวเป็นสัตว์ที่รักความสะอาด ขอไข่คุณครูรักและห่วงใยนักเรียนทุกคน คอควายนายอำเภอคนใหม่พัฒนาชุมชนด้วยความตั้งใจ งองูเพื่อนๆชอบเล่นกีฬากลางแจ้งในเวลาพักกลางวัน
มันสอนยังไงวะ
ตอบงองู
งองู
ไม่รู้ว่าอันนี้คือซ้อนซ้ำสุดแล้วอะ
เฮ้ย
งั้นกูตอบคอควาย
กูเฉลยนะกอ
กอ
เออ
ไก่
ไก่กูว่าแล้วไอ้สัส
ไม่เห็นซ้อน
มันซ้อมยังไงวะ
กูรู้สึกว่า
กันเลยวะ
เออมันตอนยังไงวะ
มันต้องแบบ ไม่ใช่ข้อที่เรานี่แน่เลย
ก็ไก่มันว่าอะไรนะ
กูเฉลยถูกปะวะ
กอไก่คืออะไรวะแมวเป็นสัตว์รักความสะอาดปะ
เออ
เออ
แมวมันซ้ำเพราะว่าแมวก็คือแมวแล้วสัตว์ก็คือสัตว์ปะ
เป็นสัตว์
เออใช่
แต่ว่าแมวก็คือสัตว์เหมือนกันปะ
เออว่ะ
ใช่ปะอันนี้กูเดานะมั่วๆเพื่อนๆก็คือมัน
แล้วเพื่อนๆน่ะเพื่อนๆน่ะ
กีฬากลางใจพักกลางวันมันไม่ซ้ำเหรอวะ
เป็นคำ
แล้วเพื่อนๆน่ะ
ไม่กีฬากลางแจ้งกับพักกลางวันไม่ได้ซ้ำดิเพราะว่ากีฬาก็คือกีฬามันไม่ได้บอกว่าเล่นกีฬาฟุตบอลถ้ากีฬาฟุตบอลกูคิดว่าอันนั้นเป็นคำซ้ำ
อ้าวเหรอ
อันนี้มีเหตุผลใช่ใช่ใช่
อ๋อมันเลยบอกว่าแมวเป็นสัตว์
ใช่ไงแมวเป็นสัตว์ไม่ได้ความคิดนะอันนี้เดาล้วนๆเลย
ใช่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 
Which of the following sentence is correct? กอไก่
อ่า อ่า
The flower gave the student the teacher
อือฮึ
ขอไข่ The student gave the teacher to flower
ไม่รู้เรื่องเลย
อืมอือฮึ
คอควาย The student gave flower to their teacher
อือฮึ
งองู The teacher gave the student to the flower.
ให้ดูด้วยกูมั่นใจข้อนี้
โจทย์ว่าไงนะ
which
Which of the following sentence is correct?
แปลดิ
ข้อไหนคือข้อที่ถูกต้องข้อไหน sentence ถูกต้อง
อืม
แล้ว sentence คืออะไรวะ
เออ
ไม่รู้ว่าเหมือนเป็นมันคล้ายๆเซนทรัลอะอยู่ใกล้ๆกัน เอ้ยวันนี้ไปไหนอ๋อไปเซนเทนใกล้ๆเซนทรัลแหละไอ้เหี้ย
อยู่ข้างๆกันเลยนะ
เออ
เออกูจำโจทย์ไม่ได้แล้วด้วยถึงจำได้ก็เท่านั้นแหละ
งองู
แต่ฟังรู้เรื่องเหรอ
เอ็มตอบอะไร มันงงอ่ะเอ็มมันติงอ
ผมตอบคอควาย
เออคุยลอกไอ้สัตว์
ผมตอบคอควายครับ
อะไรก็กูบอกว่ากูตอบงองูตั้งแต่คนแรกเลย
เออกูตอบคอควาย
งอวัวงองูอ่ะ เฉลยข้อ9ตอบคอควาย
มึงโดนแล้วไอ้เหี้ย กูตอบคอควายครับผม
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงลอกกันเนี่ย
หลอกเหี้ยอะไรมันให้กูดูที่ไหนล่ะ
ให้เพื่อนลอกได้ยังไง
ไอ้สัตว์
ข้อ10 Which question has a different intonation?
โอ้โหเหี้ยไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะกูแปลให้ intonation แปลว่าน้ำเสียง
อืม
กอไก่ May I keep the ticket? ขอไข่ Should I keep the ticket?
อืม
คอควาย Which ticket should I keep?
ตอบกอไก่
ตัวคอควายอ่ะ
งองู Do I have to keep the ticket?
ไอ้เหี้ยมาตอบตามกูกูก็หมดเลยนะ โคตรขี้โกงเลยมาตอบตามกูกูก็จบแล้วล่ะ
เรียกว่าหัวหมอไอ้น้อง
กูตอบคอควาย
อืมแป๊บนึง
กูตอบกอไก่
<laughs> มึงก็เปลี่ยนดิ มึงก็เปลี่ยนดิเดี๋ยวมันก็ไม่ถูกอ่ะ
เอ็มตอบอะไรนะ
คอควาย
คอควาย
งั้นกูตอบขอไข่
ตอบ
เอ็มตอบอะไร
กอไก่
งั้นกูตอบขอไข่
ข้อ10คอควาย
เย้
กูได้ห้าครึ่งหนึ่งพอดี
หรือไม่เจ็บเหรอวะ
กูได้ห้าครึ่งหนึ่ง
กูได้5ครึ่ง
มึงได้
เอ็มหนึ่ง
กูได้ 5.5
สี่ไอ้สัตว์
สองสามสี่ห้า
6 7
หกเจ็ด
เย้ กูได้ตีสินะ
กูได้ตีมันด้วย
<laughs>
สองสามสี่ ห้า
กูได้5.5
รักษามาตรฐานตลอดกูได้ครึ่งทุกอย่าง
สองสามสี่ ปกติได้4 คะแนน
เย้
เอาต้องโดน
คนที่โดนทำโทษก็คือไอเอ็ม
เย
เย้ เอาแบมือมา
้ เฮียอะไรของมึง
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการทายปัญหาของเด็กม.ต้น
ใช่
ระดับชั้นประมาณม.1 ถึงม.3 เนอะ
ประมาณนั้นอ่ะอาจจะมีมัธประถมปนมานิดหน่อย
ก็ประมาณนี้ อาจจะมีประถมแบบคำถามบางคำมันก็ง่ายนะแต่บางอันก็รู้สึกว่ายากมากๆเลยอะ
มันง่ายๆ ใช่ใช่เศษส่วนเนี่ยทำไม่ได้
หรือว่าเราแบบห่างหายจากไอการทำอะไรอย่างนี้มานานเลยแบบมันคิดไม่ออก
อืมใช่หายมา 10 ปีมั้ง10 กว่าปีอ่ะ
คิดไม่ออกจริงๆอะ
อืม
อย่างเอ็นเนี่ย
10 ปีเลยเหรอวะ
เคย10 ปีไอ้เหี้ยมันมต้นนะเว้ยม
เฮ้ยถึงดิ ม
เหรอ
3 15
.3 มต้นเราเท่า
ก็นี่
เออว่ะ
ไหร่
25 แล้ว
3 นี่จะ 25เนี่ย
โอ
เหี้ยโคตรแก่
้
อย่างไอข้อแรกเนี้ยข้อแรกอะไรนะกราฟอะ
เลยสัตว์ เออไม่ทำไม่ได้เลยอ่ะเออแล้วก็เจ็ดอ่ะไอ้นั้นอ่ะทำไม่เป็นเศษส่วนอ่ะ
โคตรยาก ไอแต่
กูก็ตายตั้งแต่
เออ
เห็นจุดเลย
อย่างข้อประวัติศาสตร์มันเหมือนเป็นความรู้รอบตัวนะอันนี้เหมือนแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
ความรู้รอบโต๊ะอะ
รู้สึก <laughs> ถ้าใครไม่รู้ก็ไปรอบโต๊ะเอา
เออดูเพื่อนเอา
แต่รู้สึกว่าไออย่างประวัติศาสตร์มันดูน่าสนใจกว่าพวกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าตามความคิดส่วนตัวนะรู้สึกอย่างเงี้ยเรียนไปอะโตมาไม่ได้ใช้
อือฮึ ใช่ประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็ยังมี
ใช่ประวัติศาสตร์มันยังแบบ
ใช่ใช่
แบบเราจะได้
เพราะเดี๋ยวนี้มันมี Excel
ใช่วันนี้มันเครื่องคิดเลขตั้งนานแล้วนะเว้ย นั่นแหละ
ใช่ปะ
ครับผม
ครับ
ก็จบ
ก็อยากให้
อ่ะก็ฝาก เออ
ไอ้เหี้ยแย่งกันพูดอีกแล้วไอ้สัตว์
ไม่มึงจะพูดเลยกูจะพูดเลยเนี่ย
แย่งกันพูดอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
พูดกันได้พูดกันได้
อ่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร
กดซับ ด้วยนะครับ
จะลืมกดนี่ด้วยนะกระดิ่งอ่ะ
เนี่ย
ปวดมือเหรอ
ใช่
เอ้าเราไม่ไปหาหมอเลย
เดี๋ยวจะหา
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาคลิปเราลงเนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะ
ครับ มันจะดังกิ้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 งเอาละครับไว้พบ
เออ ครับ
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เอาละครับไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับอุปกรณ์ทำโทษของเราก็คือไม้แขวนเสื้อ ที่เด็กๆก็จะเคยเจอกันหมดแล้ว
ไหนซ้อมไหนซ้อม ตูดแหก
อันนี้จริงยัง
เอาจริงยังเอาจริงยังเอาจริงนะตีนะ
แหก
ต้องตีให้คนดูรู้สึกเจ็บเปล่าวะ
โอ้ย โอ้ย
คนดูจะรู้สึกเจ็บป่ะถ้าโดนตีอะ
โอ้ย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 
ไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บเหี้ยอะไรล่ะ
ไม้งอ
เหลืออีกทีเหลืออีกที
ไม้งอเลยเหี้ย
โอ้
ยัง
มันต้องไล่ล้มไล่ล้มไล่ล้มเนี่ยไล่ล้ม
โอ้
เอา
ย้ายเราเหี้ยกัน
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
โอ้
เดี๋ยวอย่าเขียดูน่าเกลียดมึงดูของเฮียนุ่นดิมึงดูเขียนเฮียอะไรกันไม่รู้แต่ละคนเนี่ย
นี่กูถามอะไรไปเนี่ยมึงวาดเหี้ยอะไรเนี่ย
วิชาศิลปะ ความรู้เป็นสิ่งไม่ตาย